โอ้นะ เกือบตื่นทันแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีไปนะครับ3-2ถ้า ดูจากเขาเรียกว่าไงนะ ตอนแรกนี่ดูเหมือนง่ายเลยนะแต่พอเอาเข้าจริงๆไม่ง่ายนะ เกมนี้ยาก นะยากพอสมควรเลย ทีมที่แบบ ลักษณะนี้เดี๋ยวผมขอเปิดไอ้นี่ก่อนดูผ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ มาวันนี้มาคุยรูปเกมกันเลยเพราะว่าดึกแล้วนะครับจะได้ พักผ่อนกัน <laughs> โอเคนะครับวันนี้แอตเลติโกมาดริดนะเป็นเกมวัดกันนะครับสำหรับอันดับ1อันดับ2ของจ่าฝูงแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในกลุ่มนะครับกลุ่มอะไรนะกลุ่ม B ป่ะนะครับโคตรมันใช่ลุ้นมันมากนะครับ โคตรลุ้นเลยไอตอนจังหวะ ที่กรรมการดูจุดโทษนานๆตอนท้ายนี่ผมแบบโดนบอกว่าคือแบบ คือผมไม่เห็นภาพช้านะแต่ว่าดูแบบตอน acting ตอนล้มนี่มึงล้มสวยมากอะแต่ไม่รู้ว่าตอนชนแรงหรือเปล่า นะครับก็ มาดูที่ line up ก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะผมพูด line up ขอเปิด เจอแล้วของแอตมาดริดก่อนแล้วกันนะฝั่งเจ้าบ้านนะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นแจโรบักนะครับแล้วก็ เฮอร์โมโซนะครับ คอนโดเบียแล้วก็ฟิลิเป้นะครับวันนี้ จะเล่นต้องเรียกว่าสูตรยังไงดีวะ 3-1-4-2 หรือจะเรียกเป็น 5-1-2-2 แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะครับเป็นโกเก้นะแล้วก็วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวา นะครับซ้ายก็คาราสโก้นะแบ็กขวาก็ทิปเปียนะครับแล้วก็คู่กลางนะเป็นโตมาเลอมาหรือโทมัสเลอมาก็ได้นะแล้วก็โรดิโกเดปอนะครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้เป็นเจาเฟลิกซ์นะครับแล้วก็กับคู่กับ ตัวกิสตอนแรกผมแอบคิดนะแอบคิดนิดนึงนะ Liverpool นะครับก็ได้2นักเตะคืนมานะจากเกมบินตรงมาเลยนะไม่ได้เตะในเกมที่เจอกับวัตฟอร์ดนะมาลง ที่สเปนที่มาดริดเลยก็คืออลิสันเบเกอร์กับฟาบินโญซึ่งผมแปลกใจนะ <coughs> ตอนผมเห็น line up ครั้งแรกผมสารภาพผมแปลกใจนะว่าฟาบินโญไม่ได้ลงนะครับก็ เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะแบ็คขวาเทนอาโนแบ็คซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ก็ โจโกเมสแล้วก็ไม่ใช่โจโกเมสโจเอลมาติปนะครับกับคู่กับเฟอร์จิลฟันไดครับกลาง3ตัวนะครับวันนี้เป็นนาบีเกต้านะแล้วก็เจมิลเนอร์แล้วก็เฮนเดอร์สันนะครับหน้า3ตัววันนี้ก็ Salah มาเน่แล้วก็เฟอร์มิโน่นะครับก็ดีนะคือผมเห็นหน้า3ตัวแล้วผมดีผมรู้สึกว่าเยอร์เกน Klopp ไม่ค่อยเปลี่ยนทีมเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะรู้ว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเยอะอาจจะ line up นะอาจจะมีการ drop โชต้าไอ้ drop ฟิมิโนใส่โชต้าลงมา และกลาง3ตัว ไอ้นั้นมีออกเล็กเชเบเลนตัวหนึ่งแล้วก็ ฟาบินโญแล้วก็เฮนเดอร์สันปรากฏมีเฮนเดอร์สันตัวเดียวที่ทายถูกนะครับ ก็เปิดเกมมานะวันนี้ก็ เก่งนิดนึงนะตอนแรกแล้วต้องเรียกว่า Liverpool ได้ประตูเร็วด้วยต้องถือว่าโชคดีด้วยนะครับ กับบวกกับความสามารถพิเศษนะก็เป็นลูกจ่ายของแอนดี้โรเบอร์สันนะต้องยอมจริงนะช่วงนี้ Salah ฮอตจริงๆนะคือเล่นดีแล้วก็จังหวะจบสกอร์ดีจังหวะแบบที่เด็ดที่ขาดมีแต่ว่าตอนที่ยิง เนี่ยผมแอบคิดนิดนึงว่ามันจะ own goal นะนึกว่า Salah จะไม่ได้เครดิตทำประตูนะแต่ว่าพอดูเช็คจากตอนแรกเช็คจาก live score แล้วอะ ก็เหมือนจะเป็น own goal นะก็มั่นใจเลยก็เป็นลูกที่ Salah ได้มาล็อก1ล็อก2ล็อก3นะตามสไตล์ Salah นะแล้วก็ยิงเข้าไปนะแต่ผมดูว่าทางฝั่งแบบ มัน น่าจะเข้าอ่ะเขาก็เลยมองให้เป็นเครดิตของโมฮาเหม็ด Salah ก็กลายเป็น Salah ยิง ฤดูกาลนี้ได้11ประตูละนะครับในช่วงต้นนะครับแล้วก็อีกประตูนึงนะ จำจังหวะไม่ได้แต่รู้เป็นลูก half volley ของนาบีเกต้านะแป๊บเดียวที่เจอแอตมาดริดปุ๊บแล้วแพ้คือถ้านักเตะย่ามใจคือถ้านักเตะย่ามใจอ่ะแล้วมีปัญหาแล้วสักพักแอตมาดริดก็โชว์วิธีการเล่นที่แบบแก้ทาง Liverpool ได้ในระดับหนึ่งนะ ซึ่งผมมองว่าวันนี้เยน Klopp ก็อาจจะแบบ เรียกว่าผมว่าเขาไม่ได้ตัดสินใจพลาดในเป็นส่วนใหญ่นะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเขาอาจจะ วันนี้เทนอาโนฟอร์มจริงๆนะแบบเล่นเกม ถ้าพื้นที่ในการเล่นเนี่ยที่คนเล่นเยอะที่สุดก็คือถ่ายทะลุแนวรับแบ็คทั้งสองข้าง คนเนี่ย ผมว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เก่งเรื่องฟุตบอลมากเท่าโค้ชเรายังพอจะรู้เลย โค้ชระดับโลกอย่างซีเมโอเน่เขาต้องดูออกอยู่แล้วว่ามันเป็นประมาณนั้นนะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ปกติ Liverpool มาอุดตรงนั้นได้เพราะจะมีมิดฟิลด์2ตัวที่เป็นพึ่งงานที่เป็น box to box ที่วิ่งลงมาช่วย เรียกว่าไงอะ แบ็คทั้งสองข้างนะว่าปิดช่องว่างระหว่างตรงนั้นหรือบาง ครั้งอ่ะถ้าเกมใหญ่ๆบางครั้งอ่ะมีเอาปีกสองข้างอ่ะไม่ว่า Salah มาเน่วิ่งลงมาช่วยด้วยแต่เกมเนี้ยวันเนี้ย คือแบ็คขวา เล่นไม่ดีด้วย2นาบีเกต้าหลุดด้วยนะครับลูกแรกบอกเลยที่ลูกแรกเนี่ย ยังไม่มีส่วนมากแต่ลูก2เนี่ยแม่งชัดเลยลูกแรกที่กรีซมันยิงได้เนี่ยต้องเรียกว่า ต้องชมคนยิงแล้วโกเก้ยิงดีนะยิงสวนเข้าไปนะแล้วก็สกิดทางกรีซมันตอนแรกผมนึกว่ามันจะล้ำหน้านะ ผมดูผิดคนนึกว่ามันจะล้ำหน้าปรากฏไม่ล้ำหน้านะก็ลูกนี้ใสสะอาดนะก็เป็นแอตมาดริด ไล่ขึ้นมาเป็น1-2นะซิเมโอเน่แม่งปลุกเร้าอย่างกับหัวหน้าแก๊งแม่งปลุกเร้ามากนะครับก็ แข่งที่บ้านแอตมาดริดวันตานี่ก็คือโหดนะครับคนดูยิ่งเต็มสนามด้วยมันยิ่งกดดันนะครับ Liverpool ก็มึนแบบพอโดนตีเสมอโดนตีไข่แตกปุ๊บมันเหมือนช็อตไปนะแล้วลูกที่2นะมันชัดเจนเลยว่านาบีเกต้าแม่งเอาไม่อยู่ แองเอาไม่อยู่ นะครับ จริงๆตั้งแต่ลูกแรกแล้วก็โดนกระชากหนีแต่มันยังไม่ชัดมากแต่ลูก2เนี่ยคือชัดมากอยู่ในลายล้อมอ่ะ ทั้งมาติปทั้งอาโนทั้ง เขาเรียกว่านาบีเกตา วนอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับก็ไม่สามารถหยุดเจ้าเฟลิกได้โดนเจ้าเฟลิกแม่งลากเข้าไปใช่ไหมแล้วก็จ่ายปุ๊บฟันได้แม่งหลงทางอีกนะแม่งจะไปเสาไกลแม่งวิ่งฉกเข้ามาเสาแรกใช่ไหมก็ยิงเข้าไปกรีซมันนะผมเชื่อนะว่าจังหวะนั้นน่ะถ้าเป็นมาฟาวินโญ่อ่ะกูว่าเตะตั้งแต่จังหวะตอนที่ไม่ยอมให้เลี้ยงผ่านแล้วแต่นาบิเกต้ามันไม่ได้ทำอย่างนั้นไงซึ่งมันก็เลยทำให้ เกมทางด้านขวาเป็นรอง Liverpool ก็แบบเหมือนกับแบบ โดนพอโดนตีเสมอปุ๊บนะนำเร็วแล้วโดนตีเสมอก็เหมือนช็อตไปแป๊บนึงก็ ดึงจังหวะนะมีการเคาะกันไปเคาะมามีช่วงหนึ่งเคาะกันอยู่แนวหลังเคาะกันไปเคาะกันมาเคาะไปเคาะมานานมากนะผมต้องดูเสร็จจะหลับเอานะครับก็เข้าใจว่ามันก็ต้องค่อยๆแบบดึงเกมเอาบอลเวลาทีมมันอยู่ในสถานการณ์ไม่ดีใช่ไหมเอาบอลมาเล่นนะครับ ก็ เกมก็ตื้อๆนะสไตล์แอตมาดริดก็โจมตี ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนตัวนะโดยการเอาฟาบินโญ่ลงมาแทน แล้วก็แบ็คขวานะเอาโจโกเมสลงมาแทนคือมึงไม่ต้องคิดจะบุกละมึงเอาเล่นเกมรับเลยนะแต่ว่าครึ่งแรกจึงเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะมีออกมา พูดข้างสนามบ้างแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ดูแบบหรือว่าเขาอาจจะพอใจกับผลตรงนี้แล้วนะครับปรากฏแล้วก็แป๊บนึงก็พักครึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรนะพอยิงกัน 2-2 เสร็จก็ไม่มีอะไรเลยเกมก็ตื้อๆกันนะแอตมาดริดพยายามเล่นชิงจังหวะกับ ลายล้ำหน้าคือพยายามวางบอลจากแนวลึกเนี่ยเยอะมากนะครับมีหลายๆจังหวะมากนะก็มีตะกุกตะกักบางครั้งก็หลุดเข้าไปยิงอลิซงเบเกอร์ก็เซฟได้ นะครับ ผมเองอ่ะโดยส่วนตัวผมเองผมว่าวันนี้โกเก้เองกับชื่ออะไรนะโรดิโกเดปอเล่นดีนะผมสังเกตอยู่ 2-3 จังหวะละคือแบบเล่นดีเอาบอลแบบเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดีและอีกคนหนึ่งอ่ะด้วยความที่ผมมันจะเป็นคนไม่ได้ดูบอลลาลิก้าเยอะนะแต่ผมอ่ะเคยดูคือเวลาเราดูใช่ไหมเราไม่ได้ดูลาลิก้าเยอะเราก็ดูเฉพาะแชมเปี้ยนลีก หรือทีมชาติฝรั่งเศสเราก็จะเห็นอองตวนกรีซมันเล่นอ่ะกรีซมันอ่ะตอนที่เล่นกับบาร์เซโลนามันดูตื้อๆมากนะมันดูเหมือนอยู่ผิดที่ผิดเวลามันดูเหมือน แต่พอมันเล่นกับแอตมาดริดแล้วมันคือมันดีมากนะเว้ยมันเป็นกองหน้าที่มีเซนส์คือฉลาด ชิงจังหวะกับ กองหลังได้ดีมาก คือจังหวะแบบชิงไหวชิงพริบก็ตอนแบบ หลุดนะในเส้นล้ำหน้านะผมทำได้ดีมากกับเส้นตรงนั้นอ่ะกับกองหลังอ่ะวันนี้เล่นเอาฟันไดนี่ผมว่าปั่นเลยนะคือแบบ ในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยผมว่าคำโคตรดีเลยแล้วก็ฉลาดวิ่งต้องใช้คำนี้มันคือกรีซมันที่เราเห็นสมัยก่อนอ่ะพอไปบาร์เซโลนาแย่งกันแทบตายไปบาร์เซโลนามันดันแบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ พอกลับมาเล่นเหมือนกับซิเมโอเน่แม่งมีคู่มือการใช้มันกลับมามันก็ใช้ได้เหมือนเดิมมันคือแบบเล่นดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ Liverpool ก็อื้อๆนะแอตมาดริดก็เหมือนกับแบบผ่อน ตีเสมอได้แล้วไม่มีความต้องเร่งแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเอาตาม ตารางคะแนนเนี่ยทั้ง Liverpool เองอ่ะทั้งตัวของ แอตเลติโกมาดริดเองก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเร่งอะไรเยอะเยอะแยะด้วยนะ ก็คือแบบคือเสมอกันก็จูงเข้ารอบได้ไม่จำเป็นต้องแบบไปบดกันมาก เพ <coughs> ราะมึงเพิ่งต้นฤดูกาล มันมีเกมยุโรปอีกหลายเกมที่เราต้องแบบ ต้องลุยแล้วก็ยังมีเกมในลีกอีกที่ต้องกลับไปลุยและระหว่างนั้นก็มีเกมในทีมชาติอีกซึ่งแม่งก็คือหนักหนาสากรรจ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมมองว่าเซฟได้ก็เซฟมันก็เกมมันก็ผ่อนไปจบครึ่งแรก พอครึ่งหลังเนี่ยผมก็คิดแล้วอย่างที่พูดตามต้นคลิปว่าผมก็คิดแล้วว่า Klopp ต้องเปลี่ยนแน่นอนแต่คนแรกที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็นฟาบินโญ่ลงมาแทนแล้วก็จริงด้วยพอเปิดมาครึ่งหลัง <coughs> ก็เปลี่ยนนา บีเกต้าออกเพราะว่าคือตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเปลี่ยนบางครั้งนะอาจจะเปลี่ยนเอาเจมส์มิลเนอร์ออกแล้วก็นาบีเกต้าไปเล่นทางซ้าย นึกออกฟาบินโญ่ลงมาแทนก็เป็นไปได้ไงเพราะว่าตำแหน่งทางขวาแม่งโคตร โคตรมีปัญหามากฟาบินโญ่ลงนี่คือชัดเจนมากนะผู้บรรยายภาษาอังกฤษอ่ะไอ้ผู้บรรยายภาษาไทยเขาก็พูดว่า คือแบบแม่งคือชัดมากอ่ะคือพอฟาบินโญ่อยู่ตรงนั้นกลายเป็นว่าจังหวะทะลุทะลวงอ่ะลากบอลเข้าไปของเจลฟิลิกนี่คือน้อยมากอ่ะนะแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเอาอยู่หมดเลยนะและเกมนี้มันมีจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คือใบแดงของอองตวนกรีซมันน์ ผมจำได้เลยผมกำลังดื่มน้ำอยู่นะ <laughs> แทบจะพรวดออกมา นะ <laughs> ครับก็คือแบบเฮ้ยใบแดงได้ไงนะครับดูตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ใบแดงคือตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าใบแดงนะคิดว่าน่าจะเป็นใบเหลืองนะเพราะว่า เราไม่ได้ดูภาพช้าคืออองตวนกรีซมันน์พยายามจะเล่นบอลเว้ยแล้วก็ยกเท้าสูงและ ลักษณะเดียวกับที่ซาดิโอมาเน่เคยไปทำฟาวล์เอเดซองโมอาเอสอ่ะคือยกเท้าสูงไปโดนหน้าฝั่งตรงข้ามอันตรายสตาร์ทตาบอดได้เลยนะเว้ยเข้าใจปะคือเขาดูตามเจตนาดูความอันตรายแต่ถามผมนะผมว่าอองตวนกรีซมันน์แม่งไม่ได้คิดจะไป แบบเตะใส่หน้าของไอ้นี่แน่นอนอ่ะ ใส่หน้าของฟิมิโน่แน่นอนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะเข้าใจปะมันก็ดูแบบรู้สึกผิดมากดูไม่ได้โวยคืออองตวนกรีซมันน์อ่ะพอโดนใบแดงปุ๊บมันยิ้มแล้วก็คือยิ้มไม่ได้ยิ้มเหมือนดีใจนะยิ้มก็คือแบบเอ้ยกูครับคือฟาวจริงๆก็ยอมรับ ผมเห็นเสร็จแล้วก็รู้เลยว่าลูกเกมต้องเปลี่ยนไปละนะกลายเป็นแอตมาดริดคือตอนแรกยังแอบคิดนะ ว่าเกมอาจจะตื้อๆไปสักพักหนึ่งพอ แอตมาดริดโดนใบแดงแล้วเป็นใบแดงการที่โดนใบแดงโดยตรงเนี่ยผมไม่รู้เขาจะอุทธรณ์ได้หรือเปล่านะแต่มันก็มีข้อดีอย่างนึงนะว่าเกมหน้าที่ต้องเจอที่แอนฟิลด์ก็อาจ จะมีแดงติดไปเพราะฉะนั้นกรีซมันน์อาจจะไม่ได้ลงก็ถือว่าเป็นข่าวดี เพราะว่าผมมองว่ากรีซมันแม่งโคตรน่ากลัวเลยในจังหวะแบบนี้วูบวาบนะครับจังหวะทีเด็ดทีขาดเล่นบอลฉลาด ตามยากอ่ะนะพอโดนใบแดงปุ๊บโดยตรงก็ Liverpool ก็ได้เปรียบเลยนะ Liverpool ก็เริ่มมีการ ตัดเกมหนักๆนะมีจังหวะหนึ่งเจมิลเนอร์นะแม่งไปตัดฟาวล์เจมิลเนอร์ใน 2-3 เกมนะคือตัดฟาวล์หนักๆกลางสนามเนี่ยแล้วพอ ตัดบ่อยๆเนี่ยเยน Klopp เริ่มรู้สึกว่าแบบแล้วก็เปลี่ยนตัวออกนะก็ สักพักหนึ่งนะ Liverpool มาได้ประตูนำ3-2นะ ไม่ใช่ดิต้องบอกว่า Liverpool เปลี่ยนตัวก่อนนะก็เริ่มเอาไอ้แก๊งของเอามิลเนอร์ออกใช่ไหมเอา เขาเรียกว่าอะไรนะซาดิโอมาเน่ออก เอ้ยไม่ใช่เอามิลเนอร์ออกเอาซาดิโอมาเน่ออกเอาโจต้าเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็เอามิลเนอร์ออกเอาออกเล็กเชเบเลนเปลี่ยนเข้าไปนะถ้าผม จำไม่ผิดนะแล้วก็ได้แบบประตู3-2จากลูกฟาวล์ของดิโกโชต้า เอาจริงๆอ่ะตอนที่ผมดูครึ่งแรกอ่ะผมอ่ะแอบคิดนะว่าเขาอาจจะเปลี่ยนฟีร์มิโน่ออก และเอาโจต้า ลงไปแทน เพราะผมสังเกตอะไรที่ว่าวันนี้เกมอ่ะมันมาอยู่กองอยู่ทางฝั่งแอตมาดริดอยู่หน้ากรอบ 30-35 หลาเงี้ยอยู่ของแอตมาดริดเยอะ พื้นที่ที่ให้ฟีร์มิโน่เล่นกับไลน์พื้นที่ที่ให้ฟีร์มิโน่ลงมา drop deep มันน้อยมากเลยพอได้บอลมาปุ๊บอ่ะมันโดนมารุมมาตุ้มกันอ่ะในพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันจะไม่เหมือนเกมในพรีเมียร์ลีกที่มีพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยบางวันที่เจอกับวัตฟอร์ดเนี้ยหรือวันที่เจอกับ ทีมอื่นๆอย่างเงี้ยมันกลายเป็นฟีร์มิโน่ไม่มีพื้นที่จะเล่นผมว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะเปลี่ยนเอา ฟีร์มิโน่ออกแล้วโจต้าลงไปแทนแต่ว่าเยน Klopp ไม่ได้ทำงานเยน Klopp เอาโจต้า ลงไปแทนมาเน่ซึ่งก็เงียบๆเหมือนกันเกมนี้นะเล่นไม่ค่อยเล่นไม่ออกเลย นะปรากฏว่ากลายเป็นดิโกโชต้านะมาทำ ลูก ฟาว ซึ่งตอนดูครั้งแรกผมก็คิดนะว่ามันฟาวป่าวะคือโจล้มเหมือนกับ ท้ายเกมที่แอมมาเป็นแต่ว่าอันนี้ดูโดนชนจริงๆนะครับแล้วก็ ผู้เล่นแอตมาดริดก็ลุมมาตุ้ม ลองนึกภาพไปก่อนหน้านั้นประมาณ10กว่านาที โดนใบแดง <laughs> แล้วมาโดนจุดโทษอีกมันก็คงเซ็งนะครับแต่ว่ามันก็คือฟาวล์จริงๆนะพอดูภาพช้าปุ๊บแม่งชนจริงๆคือแบบ ลงไปกระแทกเลย นะครับก็ไปสกัดนะครับก็กลายเป็น Liverpool ได้จุดโทษนะเป็นบังโมนะโมเมด Salah ซึ่ง ถ้าเจมส์มิลเนอร์ไม่อยู่อีก <laughs> ผมว่าโคตรโชคดีเลยเจมส์มิลเนอร์แม่งโดนเปลี่ยนตัวออกก่อนนะแล้ว Salah แม่งอยู่ไม่งั้นเป็นเจมส์มิลเนอร์เป็นคนยิงนะครับก็เป็น Salah บวกขึ้นไปอีก1ประตูนะก็เป็น12ประตูแล้วก็ ยิงกี่นัดแล้ววะถ้ารวมทุกถ้วยนี่น่าจะยิง 10 นัด10 นัดติดแล้วป่ะ9หรือ10นัดเนี่ยจำไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ฟอร์มฮอตมากนะครับก็คือยิงทุกถ้วย ที่เล่นนะก็คือแชมเปี้ยนลีกกับไอตัว พรีเมียร์ลีกนะครับยิงกระจายเลย12ประตูนะครับนี่เพิ่งช่วงต้นฤดูกาลเองนะปีนี้ผมว่า โอกาสเยอะมากนะที่ Salah จะยิงได้แบบ30ลูกบวกบางคนบอกพี่30เองเหรอก็เอาตีต่ำไว้ก่อนนะครับใจลึกๆผมคิดว่าปีนี้ Salah ถ้าพีคๆน่าจะยิงได้ถึง40ประตู40 45อย่างเงี้ย ถ้าแบบเล่นได้รอบลึกๆนะในแชมเปี้ยนลีกลึกๆแชมเปี้ยนลีกแล้วอาจจะแบบ FA คัพลึกๆหน่อยอ่ะเป็นไปได้ <coughs> นะครับหลังจากนั้นซิโมเน่ก็พอบอลตามปุ๊บก็เปลี่ยนแหลกเลยผมจำไม่ได้ต้องมานั่งดูเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยเอา คอเรอาลงยอเรนเต้โรดี้แม้แต่ลุยส์ ซัวเรสก็ลงนะครับลงกันเละเลยนะครับเยน Klopp ก็เปลี่ยนท้ายเกมนะครับก็เอาอาร์เทนอาโนซึ่งผมใจผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังแล้ววันนี้ก็เล่นไม่ดีนะเทนอาโนเสียบอลง่ายหลายครั้งแล้วก็จังหวะเล่นเกมรับอ่ะก่อนฟาบินโญ่ลงมานี่คือเละเทะมากนะครับแล้วก็ ตอนท้าย เปลี่ยนเอาโม Salah ออกแล้วเอานิโควิลเลียมลงไปเล่นไม่ได้ยืนแบ็คด้วยนะไม่ได้คือไปยืนสูงอ่ะยืนเหมือนกับแบบกลางอีกตัวนึงยืนเหมือนปีกอีกตัวนึงนะครับก็แล้วก็ไม่มีอะไรช่วงท้ายเกมก่อนที่ผมจะขึ้นไลน์ก็หลุยส์ ซัวเรสโดนใบเหลืองนิดนึงนะครับก็ จบนะ Liverpool ชนะ3-2นะครับโอ้โหเป็นผมพูดจริงนะเป็นชัยชนะที่สำคัญมากในรอบแบ่งกลุ่มเพราะว่า ตัวแชมเปี้ยนลีกเองอ่ะ อย่างน้อยอ่ะเข้าเป็นอันดับหนึ่งอ่ะรอบแบ่งกลุ่ม มันเจอกับทีมรองของกลุ่มอื่นอย่างน้อยก็ดีกว่าทีมนำของกลุ่มอื่นมา นะ อันนี้คือส่วนตัวนะ เพราะนั้น Liverpool เล่น3เกมนะครับ3นัดนะมีทั้งหมด9แต้มเต็มนะครับ นะแอตมาดริดเล่น3เกมนะชนะ1เสมอ1แพ้1มี4แต้ม ผมมองว่าถ้าเกมหน้า Liverpool ไม่แพ้ แอตเลติโกมาดริดนะ ก็น่าที่จะ เข้ารอบแล้วปะ คือ ยังไม่ได้บวกนะแบบ 100% นะแต่คิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงเข้ารอบถ้าเกมหน้าแม่ง perfect คือชนะแอตเลติโกมาดริดก็คือจบเลยไม่ต้องไปลุ้น2เกมสุดท้ายแล้วผมว่าแต้มมันน่าจะขาดแล้ว แต่วันนี้เซอร์ไพรส์ผมเรื่องนึงนะผมคิดว่าปอร์โต้กับมิลานเนี่ยอัดกันน่าจะเสมอปรากฏว่า <laughs> คือปอร์โต้ยังชนะเฉยนะครับปอร์โต้ก็ชนะมิลานเป็น1-0นะครับก็ถือว่า ปอร์โต้ก็ โอกาสดีขึ้นนะกลายเป็นมิลานเองวันนี้ <laughs> แม่งใครจะไปเชื่อวะเนี่ยเอซีมิลานแต่ก็เข้าใจนะเพิ่งกลับมาเล่น <coughs> ถ้าดูตามประวัติศาสตร์อ่ะมันยิ่งใหญ่มากนะมิลานแต่ว่าถ้าเอาตอนนี้มันไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกมา 7-8 ฤดูกาลแล้วอ่ะมันก็อ่อนมากเล่น3เกมแพ้หมดอ่ะ ยังไม่เก่าพอนะผู้เล่นก็เหมือนกับมันชุดแบบผลัดเปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะครับก็ยัง0คะแนนอยู่โอกาสร่วงสูงมากโอกาสร่วงสูงมากโอกาสเข้ารอบอะผมว่าแทบจะแบบน้อยมากอะยกเว้นเกมหน้า Liverpool ชนะมิลานนะไม่ใช่ชนะแอตมาดริดแล้วก็ตัวมิลานเองพลิกชนะปอร์โต้นะยังพอแบบ3ทีมที่เหลือยังพอแต้มใกล้เคียงกันอยู่ นะยังพอโอเคอยู่ นะ เดี๋ยวไปดูคู่อื่นบ้างนะก่อนที่เดี๋ยวมาวิจารณ์ตอนท้ายวันนี้คู่นี้ก็เกือบไปนะปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับชนะพลิกชนะ อาร์เบไลป์ซิกได้ วันนี้ผมดูเรตติ้งแล้วเมสซี่เขาให้8 8 8.4 เลยนะ คือ เล่นดีอ่ะดูได้ยิงประตูแล้วยิงได้นะจะยิงได้2ลูกนะครับไม่แปลกเลยนะ แล้วก็ ดูซิมีอะไรบ้างนะครับก็อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับถล่มดอร์ทมุนด์ 4-0 โหเละเทะจริงๆนะครับดอร์ทมุนด์โดนเข้าไปนะครับ อินเตอร์มิลานนะชนะ 3-1 ผมยังเห็นแวบๆนะเหมือนกับเชอริฟนำมะ เดี๋ยวผมดูก่อน นำอ๋อตีเสมอไม่ใช่นำผมพูดผิดขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ อะไรวะ เรอัลมาดริดชนะ 5-0 เลยนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกนะคู่บิ๊กแมตช์เราก็สนุก ผมว่าบอลยิงประตูกันเยอะมันคือฟุตบอลนะมันดูสนุกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าวันนี้ Liverpool เก็บผลการแข่งขันที่ดีนะครับเพราะว่า ผมเองผมรู้สึกว่า Liverpool ก็ไม่เป็นทีมที่ ตัวผู้เล่น rotation มีเยอะหมายถึงว่าคุณภาพดีมีเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือถ้ามันเข้ารอบได้เร็วอ่ะมันสามารถเก็บตัวผู้เล่นอ่ะเก็บ เรียกว่าไงตัวหลักเอาไว้อ่ะไปเล่นลุยในพรีเมียร์ลีกได้ความรู้สึกผมนะผมดูทุกฤดูกาลนะผมก็ยังรู้สึกว่าพรีเมียร์ลีกสำคัญและเกมนี้มันเหมือนปลดแอกด้วยพอ Liverpool มาเยือนแอตมาดริดเนี่ย ไม่เคยชนะเลยป่ะที่บ้านแอตมาดริดอ่ะไม่เคยชนะสักเกมเลยนี่น่าจะเกมแรกมั้ง ใช่เนี่ยน่าจะเกมแรกแล้วก่อนหน้านี้มาก็เก็บผลล่าสุดที่มาก็แพ้ 1-0 เปิดในบ้านก็แพ้ 3-2 ผมว่าการที่เกมนี้มาบุกมาชนะมันก็เป็นอะไรที่ดีและก็เสียประตูเนี่ยมันเป็นการย้ำเรื่องความแบบสำคัญของเกมรับก่อนที่เดี๋ยวต้องเจอกับแดงเดือด อ่ะเดี๋ยวมาพูดส่งท้ายนิดนึงก่อนผมจะต้องไปนอนนี่แป๊บๆนี่ตี 4แล้วนะตี 4:30แล้วเดี๋ยวจะตี 5แล้ว พูดถึงแดงเดือดนิดนึงแล้วกัน <coughs> ผมมาเห็นคนคอมเมนต์กันต่างประเทศ หรือว่าคอมเมนต์ในประเทศไทย ค่อนข้างปรามาสแมนยูเยอะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองอ่ะผมดูแดงเดือดมาเนี่ยก็ ผมร่วมดูบอลนะประมาณแบบเริ่มแบบเป็นจริงเป็นจังนะแบบเริ่มแบบดูแบบตามสมัยก่อนมันไม่ได้มีสด เยอะจริงไหมมันก็ต้องมาดูย้อนหลังอะแต่ถ้าต้องมาดูแดงเดือดมันตั้งแต่ประมาณแบบ96ประมาณนั้นน่ะคือผมมันรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเกม ดาร์บี้แมตช์โดยเฉพาะแบบเรดวอลอย่างเงี้ย มันไม่มีเกมไหนง่ายนะ แล้วสมัยก่อนเนี่ย <coughs> คือช่วงที่อะไรนะช่วงที่ Liverpool อ่ะฟอร์มแม่งโคตรงงอ่ะคือไม่ดีอ่ะแล้วแมนยูแม่งฟอร์ม peak ๆมีหลายครั้งมากที่ Liverpool บุกไปชนะแมนยู <coughs> แบบไม่น่าจะชนะคือไปดูรูปเกมย้อนหลังเนี่ยงงอ่ะคือเมอร์ฟี่แม่งยิงลูกเดียวแล้วก็เกมก็งงๆคือแบบรับทั้งเกม คือผมเลยรู้สึกว่าเกมพวกนี้มันนอกเหนือจากเหตุผลทางด้านฟุตบอลคือถ้าเราดูเหตุผลฟุตบอลช่วงนี้ Liverpool แม่งฟอร์มดีจัด คือยิงได้ตลอดโม Salah แม่ง peak มาก ปีที่มา Salah มาครั้งแรกอะที่มาเล่นที่อังกฤษอะแล้วเจอกับแมนยูนะ เกมนั้น Salah ก็ฮอตนะก่อนหน้านั้นอะโดนแอชลีย์ยังแม่งประกบหนึบเลยแบบตามติดหนึบเลยมูรินโญ่คือผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าแบบ ด้วยความที่เป็นเกมดาร์บี้แมตช์มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นที่ Liverpool จะบุกไปชนะแมนยูได้ ฤดูกาลที่แล้วนี่แม่งคือหลังชนฝามากถ้าแม่งไม่ชนะแม่งไม่ไปแชมเปี้ยนลีกแต่ผมมองว่า ดีไม่ดีจะเสมอด้วย หรือมีสิทธิ์แพ้ด้วยนะผมก็เลยบอกคุยกับเพื่อนที่เป็นแฟนบอล Liverpool เหมือนกันว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งย่ามใจคือมึงอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยมึงชนะแน่นอนในฟอร์มดีอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น โอ้โหแล้วยิ่ง โซชาเนี่ยผมอยู่ในสภาพจนตอกเลยนะคือตอนนี้โดนกระแสมากเลยผมดูแฟนในกลุ่มแฟนแมนยูใช่ไหม <coughs> พอดี ผมทำเรื่องเพจฟุตบอลอยู่ผม ดูในกลุ่มของแฟนแมนยูผมว่าแฟนแมนยูเนี่ยตอนนี้ใจของแฟนแมนยูเองอ่ะแม่งคือลอยไปถึงซีดานลอยไปถึงคอนเต้ ลอยไปถึงใครก็ไม่รู้อะที่จะเป็นโค้ชคนใหม่แล้วคือเขามองข้ามช็อตโซชาไปแล้วอะหลายๆคนคือไม่เอาแล้วอะ no โซชาแล้วอะก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ยังแบบ ยังพยายามที่จะอยากเอ้ยโซชายังโอเคอยู่นะแต่โดยส่วนใหญ่อะผมมองว่าเขาไม่เอากันแล้ว ก็เลยคิดว่าเอ้ยแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าเกมนี้ไม่ง่าย เพราะเอาจริงๆอะถ้าดูตามสภาพของ Liverpool ตอนนี้เกมรับก็ไม่ได้ดีมากนะ วันนี้ มันจะหลุดอะไรบ่อยๆขนาดนี้เนี่ย <laughs> นะครับใจเขาอะพร้อมแล้วนะแต่ร่างกายอะมันยังไม่ได้ไปตาม เรียกว่าไงอะ สัญชาตญาณเดิมมันยังช้าๆอยู่บ้างแต่ถามว่าเล่นได้ไหมคือถามว่าฟันไดมันก็ยังดีกว่าทุกคนที่คู่กับมาติปตอนนี้ แต่มันไม่ได้แบบพีคเหมือนตอนที่เราเห็นฤดูกาลที่ได้แชมป์ยุโรปที่มันแบบโอ้โหแบบเชียร์เร็วจัดคือเป็นกองหลังที่โคตรเร็วอ่ะแบบวิ่งสกัดกระโดด9 3 9แม่งถึงอีกฝั่งกระแทกมันไม่ใช่แบบนั้นแต่ถามว่ามันเล่นดีไหมก็ยังเล่นดีอยู่ด้านขวายังเป็นจุดอ่อนไหมผมมองว่ายังเป็นจุดอ่อน ผมเชื่อนะนี่ผมพยากรณ์ส่วนตัวนะเกมที่เจอกับแมนยูอ่ะแน่นอนมาแน่นอน แน่นอน ฟาบินโยคู่กับ เฮนเดอร์สัน แล้วผมว่า Klopp น่าจะกำชับอ่ะ เวลาเล่นเกมรับอ่ะเพราะว่าด้านหน้าของแมนยูมันเร็วทุกคนเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเอาซานโชมาเล่นทางซ้ายก็ตามเอาแรดฟอร์ดมาเล่นก็ตาม หรือเอาโรนัลโดลงมามันก็แบบมันอันตรายอ่ะมันลงโทษมึงได้เสมอ แล้วถ้าไปเล่น เรียกว่าไงอะเล่นแบบเล่นผิดพลาดเงี้ยโอกาสโดนมันสูง <coughs> จริงๆเกมเนี้ยการที่พลาดเสียประตูมันก็มีเรื่องดีนะ ถ้ามันแบบเกมนี้มันเสร็จชนะแอตมาดริด 3-0 นะผมว่ามันอาจจะแบบ <coughs> มีความพยองในใจการที่เสีย2ประตูก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็เสียมาทุกเกมแล้วนี่ <laughs> นะในบอลทั่วในบอลยุโรปเนี่ย ก็ ลองดูนะครับก็เดี๋ยวดูกันวัน ผมไม่แน่ใจนะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายป่ะ <coughs> ที่ก่อนที่เขาจะปรับเวลาให้มันของหน้าหนาวนะให้มันดึกขึ้นเนี่ย น่าจะอาทิตย์สุดท้ายป่ะผมจำได้ว่ามันช่วงปลายเดือนจะมีการปรับเวลาดึกขึ้นสมมติเราเคยดูบอล 3 ทุ่มมันจะขยับเป็น 4 ทุ่มนะมันก็ใครดูบอลมันนานๆก็รู้อยู่แล้วมันก็เป็นช่วงที่เขาปรับเวลา ดึกขึ้นก็ แน่นอนนะครับตอนนี้เราเริ่มดูตี 2ใช่ไหมบอลแชมเปี้ยนลีกเนี่ยต่อไปก็ต้องดูตี 3นะครับ <laughs> ดึกชิบหายดูจบนี่แม่งเช้าพอดีนะนี่ดูจบนี่ก็มาไลฟ์เสร็จก็ตี 4กว่าแล้วนะถ้าหมายถึงว่าอนาคตดูจบไลฟ์เสร็จก็ตี 5วันนี้ขอบคุณครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ ท้ายเกมนี่ เยี่ยมเลย Salah ยิงทุกนัดได้3แต้มอันนี้เห็นด้วยนะเย่เย่เย่ทุกคนดูมีความสุขนะผมก็มีความสุขนะครับเพราะว่าผมอยากให้รอบแบ่งกลุ่มมันจบให้เร็วที่สุด มึงไม่ต้องลุ้นเยอะ แต่ แปลกนะปีไหนรอบแบ่งกลุ่ม Liverpool อ่ะแม่งฉลุยนะพอเข้าไปรอบเหมือนรอบน็อกเอาท์อ่ะเอ้ยแม่งไปไม่ไกลทุกทีเลยแต่ปีไหนฤดูกาลไหนที่ Liverpool นะรอบแบ่งกลุ่มแม่งตะกุกตะกักนะเข้าไปได้รอบลึกๆทุกทีเลยก็แปลกดีนะก็ขอให้ปีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกันขอให้รอบแบ่งกลุ่มสบายๆน็อกเอาท์เข้าไปก็สบายๆแล้วกันโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่รับฟังด้วยยังไงก็เจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้คลิปอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงผมไม่เข้าใจว่าช่วงนี้อินเทอร์เน็ตเป็นอะไร YouTube เป็นอะไรนะกดแล้วมันดูตะกักไปหมดเลย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ ไปนอนละ <laughs> ง่วง